อ้าว เรามาเรียนรู้เรื่องหัวฉีดนะ หัวฉีดตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า ET นะครับ แยกออกมา เอาหัวฉีดรถยนต์ออกกัน โอเค เราจะมาทดสอบ ถอดแยกออกมา
ขันแน่นเถอะดิ
ขันแน่นยัง แน่นแล้วก็จับใส่ปากกานะครับ ต้องจับใส่ปากกา ตอนนี้ก็พาลูกศิษย์เราทำการนะครับ ไล่เก็บเครื่องนะครับ เติมน้ำมัน เก็บหน้างานเข้า เพื่อจะเอาอาจารย์ใหญ่เราเข้าที่นะฮะ ก็มาตัวแทนแข่งทักษะ ที่จะไปแข่งที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ ถอดหัวฉีดแยกมาฝึกซ้อมนะครับ จัดปรับแต่ง แต่เบื้องต้นเลยหัวฉีดเราเรียงก่อน เรียงออกเสื้อหัวฉีดเรานะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงที่เสื้อหัวฉีดเรานี้นะครับ ท่อทางน้ำมันเข้าแรงดันสูง มุมนี้ที่มาจากปั๊มนะครับ มาจากปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เดี๋ยวช่วงไปงานต่อไปเราจะพากันถอดประกอบปั๊มนะ ดังนั้นเวลาเราไปถอดแยกออกมา เราจะมาจับปากกาใส่ตรงนี้ หรือจับใส่ประแจนะครับ ตรงนี้จับนะ แล้วก็คลายที่ปลอกยึดเข็มหัวฉีดออก เนี่ยคือปลอกมันนะ ปลอกนะ นะครับ แล้วก็เสื้อเข็มกับเข็มอยู่ไหน เนี่ยเสื้อเข็มกับเข็มหัวฉีดตรงนี้ต้องล้างให้สะอาดนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับ เข็มหัวฉีดนะ เข็มหัวฉีดนะครับ เสื้อเข็มนะครับ บ่ารองก้านดัน
ก้านดัน
ก้านดัน
ซิม
ตัวไหนอีก
สปริง
แผ่นสปริง แล้วก็แผ่นซิม เนี่ยแผ่นซิมเล็กๆ เนี่ย เราจะเล่นอยู่กับน้ำมันอย่างนี้ก็เพราะว่านะครับ ถอดออกถอดเข้าใส่ถ่านนี่มันมีฝุ่นมีตะกอนมีทรายอะไรนะ เราต้องล้างอยู่ตลอดนะ เอาอีกรอบนะครับ ดูนะ หัวอะไร เข็มอะไร เข็มหัวฉีดเนาะ เสื้อเข็มหัวฉีดนะ
ครับ
บ่าอะไร
บ่ารอง
บ่ารองก้านดัน อันนี้ก้านดันเข็มนะ
ครับ
แล้วก็สปริง
สปริง
แผ่นซิมนะครับ เสื้อของหัวฉีด ฉะนั้นเวลาเราประกอบการไล่การปรับตั้ง การไล่การปรับตั้ง เราจะต้องใส่แผ่นอะไร
ซิม
แผ่นซิมมันจะมีเบอร์ไหม ออกมาดูดิ มันจะเป็นเบอร์มาให้
มีครับ
มันจะมีเบอร์ไหม ตัวนี้เป็นเบอร์ความหนาเท่าไหร่ มันจะเขียนไว้ เนี่ย มันจะมีบอกนะครับ เนี่ย 0.6 อย่างงี้ นะ เห็นไหม เนี่ย นะ เอาลองใส่เข้าไปสักตัวนี้ก่อน ตัวหนาๆ ตัวเดียวนี้ก่อน ว่าการฉีดมันจะเป็นยังไง ใส่เข้าไป ไล่เลย อย่าช้าๆ ช้าๆ ใส่แผ่นซิมแล้วก็ใส่อะไร
สปริง
สปริงแล้วก็ใส่ก้าน
ดัน
ใส่ก้านดัน เดี๋ยวใส่ลายไหนดูดีช้าๆ ใส่ก้านดันมันจะมีสองลายนะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เอารูนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีสองด้าน เนี่ย เอาด้านนี้ลงไป ต่อมาใส่บ่ารอง
บ่ารองก้านดัน
บ่ารองก้านดัน เนี่ย ใส่เข้าไปปั๊บ หลังจากนั้นเข็มกับเสื้อเข็มใส่เข้าไป แล้วก็วางใส่ ตามด้วยปลอกยึดเข็มหัวฉีดเข้าไป แล้วก็จะไปอัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่น เอาไปอัดมา หลังจากที่เราอัดมาแน่นแล้ว ก็จะดูว่าหน่วยของเรานะครับ เครื่องเทสนี้เราสั่งมาเนาะนะของนี้อาจจะ เพี้ยนไม่เพี้ยนดูได้ไม่ได้ก็ต้องดูกัน เติมน้ำมันเข้าไปในกระบอกหรือยัง เติมแล้วนะเนี่ยตัวนี้กระบอก 2,000 กว่าบาทนะฮะตัวนี้ก็ ชุดฝึกของเรา พอได้แก้พอได้แก้นี่ แล้วก็นั้นก็มันจะมีสองด้านนะครับ ตัวหนังสือสีดำเนี่ยเป็นหน่วยของเมกะปาสคาลเนาะ แล้วก็หน่วยของ PSI ตัวสีแดง แรงดันมันอยู่ที่เท่าไหร่ การฉีดเอาบอกเพื่อนหลบกัน น้ำมันจะโดน กดลงไปดิ ละอองดีนะ อันนี้ใส่กี่แผ่นนะ
แผ่นเดียวครับ
แผ่นซิมแผ่นหนาแผ่นเดียว 0.9 เอาลอง test ด้วยกันเผาไหม้ด้านนอกดีเซลเป็นยังไง โอ้ โอ้ โอเคผ่าน แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะ มันลงไหมเนี่ยค่อยๆลงป่ะเอาใหม่ดิ 1,000ไหม 1,000ประมาณนี้ 1,500นะครับ เอาโอเคผ่านนะครับ ลอง test ดิปิดไฟดิ โอ้ ผ่าน